สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพรานหมีกับช่องพรานหมีล้นเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็มาหาผึ้งมันเช่นเคยนะครับมากับพรานเต๋านะครับผม ตามตัวครับกำลังดูแม่ครับตอนนี้เป็นดอกพุงดอครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้ชมครับแม่ผึ้งอย่างเยอะเลยครับไม่รู้จะหารังเจอไหมด้วยครับผม ครับผมพี่น้องพรานเต๋าก็เดินไปนู่นแล้วครับผมก็ลีลายนี่ครับดูแม่ ครับพี่น้องดู โอ้แม่ยังคักครับมหาศาลเลยครับดูว่า ดอกพุงดอนะครับผม ดูแม่ได้ไป จักจะเห็นรังไหมครับไม่รู้ <laughs> ดูแม่ก่อนตอนนี้ เยอะจริงครับพี่น้องดูครับ นั่นนะครับผม ดอกพุงดอครับบินหัวชนกันเลยครับ ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามหาก่อนครับ ไปกันเลยครับ ตามพรานเตาไว้ครับ ครับผมพี่น้องก็เดินตามตัวมาสักพักแล้วครับ เจอแล้วครับผม มาชมกันเลยครับ โอ้นี่ครับใหญ่ใหญ่นะครับผม อักหลักเลยครับ อักหลักแน่นอนผมว่า ไปครับเดี๋ยวไปชมกับพรานเตาไต่ต้น น่าจะลูกขาวเลยเต๋า
ก็คนแค่ขยันเลย
โคตรขยันเลยครับ น่าจะแม่บุมบุมเลยครับแต่ผมว่าไม่น่าใช่ผึ้งรังเดียว
รู้ไหมยังขยัน ออกบุ้มบุ้มบุ้ม
ครับพี่น้อง โอ้ยออกเป็นสายเลยครับดูนะครับไม่สู้ไม่ดู เอ๊ะบินออกปิ้วปิ้วปิ้วเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปเตรียมของกันครับหารังต่อไปก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาพบกันครับ ครับผมพี่น้องก็ให้พานเต้าคืนครับ เดี๋ยวเรารอรุ่นข้างล่างครับผม อาจจะหย่อนแสงนิดนึงนะครับผมอาจจะไกลหน่อยนึงครับ ยังไม่ทันทำไมเลยครับแตกแล้วพึ่ง เดี๋ยวผมจุดขบจากนี้ก่อน แตกลงมาตอดผมแล้วนะครับเมื่อกี้ ไม่ตอดพานเต๋าครับแต่ตอดผม
ไม่ถึงขับเดี๋ยวจะเอาแต่กับช่าง
ก็แตกแล้วมันแตกแล้วรอบนึงเมื่อกี้ ก็ลงมาตอดแล้วรอบนึง
ตาขาวจั่ว
โอ้ยน่าจะกำลังใส่เที่ยวสองนะครับ
ไม่กินงอนไปเว้ย
โอ้ยดูจริงครับพี่น้อง ผึ้งอะไรน่ะ
ฮะ
คือดูแท้
มันไม่โดนควันแล้ว
เที่ยวสองไหม
สองเต็มแผ่นเด้อเนี่ยเด้อ เขาได้ขาดน้ำมัน
หนามครับพี่น้องพานเตากำลังเจาะขึ้นไปครับผมก็นั่งเป็นผู้ชมที่ดี
น้ำเพราะว่าเครือไปอย่างลำบากเลยนะช่าง
โอ้ยตอดผมเป็นว่าเล่นเลยครับพี่น้อง
เกิดพานสอบทาง โอ้ยอย่างเลย น้ำพอ
เที่ยวสองเต็มแผ่นแล้ววะนะ
เต็ม
ครึ่งแผ่น
เต็ม
ฮะ
เต็ม
ปัดดูลานกิ่งตายออกละ โอ้น้ำครับพี่น้อง
น้ำลำคอนเลย
น้ำลามคอนเลยครับ ไม่เที่ยวสองแล้วครับจักอยู่แต่มันไหล กำลังใส่เที่ยวสามเที่ยวแรกถอดสุดเที่ยวสองก็ถอดสุดแล้วครับ ผมก็มัวตัวเป็นถั่วเขียวเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยตอดจริงครับพี่น้องผึ้งอะไร น่ะไปตอดคนบนต้นนั่นนะ คืนมุ้งก็ไม่ได้คืนจักกับตอดอะไรเนี่ย
ล้างหยอดเจอตามช่าง
ไปนั่นเด้
น้ำล้ำคอนอย่างเจ้าไป ตัดแมงมดนี่แหละเพื่อนไม่อยู่
ลังมันใช่ได้อยู่ไม่เห็นเนี่ย
ฮะ
ลังมันใช่ได้อยู่ไม่เห็นเนี่ย
ล้างใช้ได้
เออ เดี๋ยวซูมมานิดนะครับ นะครับผม โอ้ยดูจริงๆครับพี่น้องเลย
โอ้
ได้ล่างเที่ยวสองครึ่งแผ่นครับพี่น้อง จัก2 โล สวยอยู่ครับผมพอได้ น้ำลามคอนสุดคอนครับ แต่น้ำกำลังจะหยอดแล้วครับผมพี่น้อง
เลย
เอาดอกพุงดอทั่วป่าเลยผึ่ง
นั่งไข่เจียวถามครับ
คิดว่าจะอาทิตย์หนึ่งน่าจะหยอดครับ น้ำ น่าจะได้ปาดทิ้งครับ
กำลังหยอดเจียวสาม
ไม่อยากจงไว้ เอาทั่วเครือมัดเถอะเฮ้ย
อยู่ไหมน่ะ
<laughs>
บ้านเราไม่ใช่บ้านพันกร
ถ้าว่าใจอาทิตย์หนึ่งนี่คือจะปิดตาว่าน้ำ
ไม่ต้องห่วงคิดจริงๆ
อันเด้อนี่น้ำก็เต็มหลอดแล้ว
แต่ก็ไม่แน่อาจจะหายก่อน
ประมาณนั่นแหละ เดี๋ยวเอาลังให้เสร็จเดี๋ยวลองเดินไปดูลังครับพี่น้องจะเขาจะหายไหมอยู่ก็ข้างเตาพักเขาเลย มองไปเห็นเมื่อกี้
หาปอฟอ
น้ำลามคอนไหลจวก ไปครับผมพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปพบกันหลังต่อไปครับ
ไปแล้ว
หลังนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไป
ฝันดีแฮะ
รับ
ชี้เปิดโมงกินก็ไม่กล้า <laughs> นอนลุก
เดี๋ยวผมไปรับผึ่งกับพรานเต่าครับพี่น้องไปครับผมขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม